สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวดอกไขควงสำหรับใช้ในงานเจาะก็จะมีมาให้ชมกันทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ก็จะมีสำหรับใช้เจาะปูน เจาะกระเบื้อง และก็ใช้เจาะเหล็กนั่นเอง ซึ่งแบรนด์ที่เรามาให้ชมวันนี้ก็เป็นของ ONISHI นะ แล้วก็เป็น Made in Japan ทั้งหมดด้วย ก็จะขายเป็นชุดนะ หรือใครจะซื้อแยกเป็นตัวก็มี แต่ว่าซื้อเป็นชุดน่าจะคุ้มกว่า ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีแล้วก็คือไขควง Impact Driver หรือว่าไขควงกระแทกก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในงานขันเป็นหลัก ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้เจาะเราก็จะมองไปที่สว่านนะครับ อย่างเช่นเจาะปูนก็สว่านกระแทกหรือโรตารี่ไปเลย เพราะว่าตัวไขควง Impact Driver พวกนี้หัวมันสายเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อน แต่ณปัจจุบันหัวเขาทำมาค่อนข้างที่จะนิ่งมากแล้วนะ แทบจะใกล้เคียงกับสว่านเลยก็ว่าได้ หลายๆคนก็เริ่มมาใช้ตัวไขควงนะครับใช้ในงานเจาะกันค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้น โดยส่วนตัวของผมเองในงาน woodworking นะ แล้วก็ในงานซ่อมบำรุงต่างๆ ผมจะหยิบตัวไขควงเป็นหลักเลยสว่านแทบจะน้อยมาก ที่ผมเลือกตัวไขควงเพราะว่าขนาดมันเล็กกระทัดรัดแล้วก็มันเบากว่า มันอาจจะเป็นเพราะความรู้สึกส่วนตัวผมด้วยนะ คือสว่านมันรู้สึกใหญ่แล้วก็เทอะทะไปหน่อย ก็เลยมักจะเลือกหยิบตัวไขควงเป็นหลักเลย อย่างเช่นในงาน woodworking ก็จะใช้แค่ในการเจาะน้ำนะครับ แล้วก็ขัดสกรูตาม สว่านที่แทบจะไม่ได้เจาะก็คือใช้ไขควงตัวเดียวจบงานได้เลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะใช้งานอีกทีนึงเนาะแต่โดยส่วนตัวผมจะเป็นประมาณนี้แหละอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวดอกจะมี สาม รุ่นด้วยกันสามสีนะ สีแรกนะครับก็คือสีดำตรงนี้ ตัวนี้จะใช้งานเจาะกระเบื้อง สีฟ้าเป็นงานเจาะปูน แล้วก็สีเขียวตรงนี้ก็จะเป็นงานเจาะเหล็ก ซึ่งการใช้งานก็สามารถใช้งานร่วมกับตัวไขควงกระแทก สว่านกระแทกนะครับ สว่านไฟฟ้า สว่านไร้สายได้หมดเลยนะครับ ผมจะเริ่มกันที่ตัวดอกสำหรับใช้ในงานเจาะเหล็กก่อน ตัวชุดนี้นะครับก็จะได้ทั้งหมดอยู่ ห้า ดอกด้วยกัน ก็จะได้เป็นเบอร์ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก มิล ตัวนี้สามารถใช้เจาะได้ทั้งเหล็กไม้อะคริลิกอลูมิเนียมได้ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูตัวดอกของเขาเนาะ อาจจะไม่ได้แกะให้ชมนะครับ ผมมีตัวที่ผมใช้อยู่ ลักษณะของเขาก็จะเป็นดอกที่เป็นสีดำแบบนี้เลย ตัวเหล็กเขาจะเป็นเหล็ก high speed เคลือบ black oxide มาด้วย ตัวปลายดอกนะครับก็จะเป็นรูปทรงตัว X ว่ารูปทรงตัว X เจาะเหล็กได้คมมากๆ ในส่วนของตัวก้านเองก็จะเป็นก้าน Hex สีเงิน ซึ่งตัวก้านของเขาก็จะมีการเลเซอร์ตัวเบอร์แบรนด์นะก็ Japan ติดไว้อย่างนี้เลย อ่ะอันนี้คือลักษณะของตัวดอกเจาะเหล็กโอเคนะครับ อันนี้ผมก็จะลองเจาะเหล็กกันให้ชมเลย ก็ใช้เป็นดอกเจาะเหล็กขนาด สี่ มิลนะ ก็ใช้งานร่วมกับไขควงกระแทกครับ ผมก็จะปรับรอบไปที่สูงสุดเลยนะ ก็คือเกียร์สี่เลยนะครับ เพื่อเน้นในเรื่องของความเร็วเนาะ แบบนี้มันจะได้คุมง่ายนะ โอเค เดี๋ยวลองเจาะกันที่ตัวเหล็กบางก่อนนะครับ ตัวนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือเหล็กกล่องตัว C ประมาณนี้นะครับ ผมเจาะแบบไม่ไม่กดแรงนะ เพราะว่าถ้าเรากดแรงไปเนาะ ดอกมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ โอกาสที่จะหักก็ง่ายด้วย อ่ะ ลองอีกสักรูนึง อ่ะอันนี้เหล็กกล่อง ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็เหล็กฉากหนาสามมิลนะ เรียบร้อยก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจาะเหล็กสามมิลนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตัวเหล็กหนากันบ้างนะครับตัวนี้หนาขนาดยี่สิบมิลนะครับเดี๋ยวลองทดสอบกันให้ดูเลย ผมจะพยายามไม่กดแช่นะครับเพราะว่าถ้ากดแช่ไปเนาะโอกาสที่มันจะเกิดความร้อนและดอกเราจะเปาะง่ายนะครับ เรียบร้อยครับทะลุแล้วนะนี่ ประมาณนี้นะครับเจาะได้เร็วนะอันนี้ขนาดดอกสี่มิลเนาะเจาะกับเหล็กหนาขนาดยี่สิบมิลก็เจาะได้สบายๆเลยนะครับจะใช้งานร่วมกับตัวไขควงก็ได้นะหรือว่าสว่านไฟฟ้าก็ได้นะครับหรือจะใช้งานร่วมกับตัว สว่านแท่นก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งตัวก้านหกเหลี่ยมเนี่ยมันใช้งานได้ในประสงค์อยู่แล้วนะหรือจะใช้สำหรับในงานเจาะไม้ก็ได้เนาะแน่นอนว่าดอกเจาะเหล็กมันใช้เจาะไม้ได้อยู่แล้วนะแต่ข้อเสียคือเขาจะไม่มีตัวลูกศรนำทางคือเวลาเจาะมันโอกาสที่มันจะเดินง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เจาะไม้ก็ต้องระวังในเรื่องของความร้อนสะสมนิดนึงนะ เพราะว่าการคายขี้เลื่อยของเขามันจะไม่เหมือนกับดอกเจาะไม้นะครับเพราะว่าร่องมันค่อนข้างถี่ถ้าดอกเจาะไม้ร่องเขาจะกว้างเพื่อให้การคายขี้เลื่อยได้ดีเนาะแต่พอเราดอกเจาะเหล็กไปเจาะไม้อย่างเงี้ยมันเกิดความร้อนสะสมได้เร็วมากนะครับมันคายขี้เลื่อยได้ช้าเนาะแต่ว่าเจาะได้ไม่มีปัญหาจะใช้งานเจาะพลาสติกก็ได้นะซึ่งก็มีประมาณนี้ทีนี้มาดูในส่วนของตัว ดอกเจาะปูนกับเจาะกระเบื้องกันบ้างมาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับตัวกล่องสีดำตรงนี้สำหรับเจาะกระเบื้องนะส่วนตัวกล่องสีฟ้าตรงนี้สำหรับเจาะปูนหรือว่าเจาะผนังบ้านนั่นเองตัวเบอร์ที่เขาให้มาก็ให้มาห้าดอกเหมือนกันนะก็จะเป็นเบอร์ สี่จุดห้า ห้าจุดห้า หก หกจุดห้า และก็ เจ็ดจุดห้า สำหรับใครที่สงสัยนะว่าทำไมต้องเป็นเบอร์จุดห้า สี่จุดห้า อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการใช้งานกับปลุกพลาสติกนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครซื้อดอกไขควงแบบนี้ที่ใช้กับ Impact Driver ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามักจะใช้กับการใช้งานทั่วไปเนาะอย่างเช่นการแขวนรูปแขวนอะไรพวกนี้ง่ายๆเล็กๆเพราะว่าถ้าเจาะตัวรูใหญ่ๆพวกปุกเหล็กก็อาจจะไม่เหมาะอยู่แล้วนะครับสำหรับไขควงกระแทกก็เลยให้มาเป็นเบอร์แบบ สี่จุดห้า ห้าจุดห้า แบบนี้ดีกว่าถ้าใช้งานร่วมกับปุกพลาสติกแบบงานติดตั้งทั่วไปเนี้ยรูมันจะฟิตพอดีกับตัวปุกพลาสติกได้ดีกว่าแบบว่าตรงเบอร์เองนะซึ่งเราใช้ตรงเบอร์ได้นะครับแต่ว่าถ้าแบบว่าเราลดลงมาครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยพลาสติกมันนิ่มเนาะเวลาเราใส่เข้าไปมันจะแบบฟิตมากมันก็จะทำให้ตัวปุกมันยึดแน่นกว่าเดิมนั่นเองทีนี้เดี๋ยวผมมาให้ดูตัวดอกสองตัวนี้เทียบกันก็ต้องบอกว่าตัวดอกของเขาจะหน้าตาคล้ายๆกันแทบจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันจะต่างกันที่ตรงหัวฟันกระบายนิดนึงนะครับที่ต่างกันตัวซ้ายมือของผมหรือว่าตัวสีดำตรงนี้ก็จะเป็นดอกสำหรับเจาะกระเบื้องนะส่วนตัวดอกขวามือของผมสิ่งที่ตรงนี้ก็เป็นดอกเจาะปูนเป็นขนาด หกจุดห้า เท่ากันนะ แต่ถ้าเราดูแล้วจากตรงนี้ก็จะดูว่ามันเหมือนกันเลยคล้ายกันเลยสังเกตนะครับตรงช่วงหัวเขาจะต่างกันนิดหนึ่งนะก็คือดอกเจาะกระเบื้องปลายหัวหรือว่าตัวเม็ดฟันกระบายของเขาจะเน้นทรงที่แหลมเพื่อเน้นในเรื่องของการเจาะกระเบื้องได้ดีแบบว่าจะมีมุมองศาที่แหลมกว่าเจาะปูนนั่นเองแต่ว่าเม็ดฟันคาบายของเขาก็จะไม่เหมือนกับดอกเจาะปูนทั่วไปนี่ผมให้ดูตัวดอกโรตารี่มันจะไม่ได้มีคมอะไรเลยนะครับเพราะว่าเน้นในเรื่องของการกระแทกเข้าแต่พอเป็นดอกที่ใช้กับไขควงกระแทกมันจะเป็นลักษณะกระแทกด้านข้างเขาก็เลยทำคมตรงด้านข้างตรงนี้มาให้นะครับเพื่อที่จะเน้นในเรื่องของการขูดตัวเนื้อคอนกรีตเข้าไปได้ดีนะครับหรือว่าตัวเนื้อของกระเบื้องได้ดีนั่นเองก็ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของความแตกต่างทั้งสองดอกเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยดีกว่าว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมจะเจาะกับผนังบ้านซึ่งเป็นอิฐมอนหรือว่าอิฐแดงเนี้ยก่ออยู่แล้วก็ฉาบด้วยปูนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเจาะให้ดูอันนี้คือเจาะตรงตำแหน่งที่เป็นอิฐมอน แบบนี้ครับลักษณะการเจาะเขาเขาจะขูดเข้าไปแล้วเราก็ต้องออกแรงนะครับกดช่วยมันมันก็จะเจาะได้แบบนี้ข้อดีของการใช้ไขควงกระแทกเจาะก็คือมันจะเสียงเงียบนะครับไม่เสียงดังแล้วก็รอยปูนพวกนี้มันจะไม่แตกเห็นไหมมันจะรูเรียบสวยงามมากผนังเราจะไม่ค่อยเสียหายนะครับอ่ะลองอีกสักรูนึง แบบนี้เห็นไหมครับเจาะได้เร็วมากนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับก็ต้องแนะนำว่าถ้าเป็นผนังบ้านนะครับเจาะได้นะแต่ถ้าเจอหิน เจอคอนกรีตมันจะเจาะไม่เข้านี่ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเพราะว่ามันไม่มีในเรื่องของระบบกระแทกเข้ามาช่วยนะตัวนี้ก็จะเป็นดอกเจาะกระเบื้องนะก็สำหรับในเรื่องของงานเจาะกระเบื้องปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเจาะผนังในห้องน้ำหรือว่าเจาะผนังที่มันเป็นกระเบื้องอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถเปิดระบบกระแทกได้เพราะว่ามันจะทำให้ตัวกระเบื้องแตกได้เขาก็เลยต้องออกแบบตัวดอกสว่านที่สำหรับเจาะกระเบื้องโดยเฉพาะซึ่งก็มีหลากหลายแบบซึ่งอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ ONISHI ที่ใช้งานร่วมกับไขควงอีกทีหนึ่งการเจาะนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการเปิดผิวกระเบื้องก่อนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนดอกเพื่อที่จะเจาะคอนกรีตอีกทีหนึ่งโอเคอันนี้ก็เป็นดอกขนาด หกจุดห้า มิลนะครับ เรียบร้อยอันนี้ก็คือเจาะแป๊บเดียวทะลุแล้วนะอันนี้คือด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของคอนกรีตละเนี่ยแค่นี้เลย จะใช้ดอกตัวนี้เจาะทะลุเข้าไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าให้แนะนำก็คือเปลี่ยนเป็นดอกคอนกรีตจะดีกว่าเพราะว่าการออกแบบดีไซน์มันต่างกันถ้าเราใช้ดอกตัวนี้เจาะปูนนะครับมันจะทำให้คมมันเสื่อมเร็วนะครับแล้วก็อาจจะเจาะกระเบื้องได้ไม่ดีเหมือนเดิมอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นดอกเจาะปูนละเพราะว่าเราเจาะเปิดผิวกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันเจอพวกคอนกรีตที่แข็งหน่อยมันก็จะเจาะยากหน่อยอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ามันไม่มีในเรื่องของระบบกระแทกนะครับ แต่ก็เจาะได้ ประมาณนี้เลยก็พร้อมติดตั้งเรียบร้อยครับอาจจะเป็นกระจกหรือว่าอาจจะเป็นชั้นวางก็ได้โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเจาะกระเบื้องตัวนี้กันให้ดูก็เป็นกระเบื้องที่ ค่อนข้างแข็งเลยถ้าเกิดว่าเจอกระเบื้องแข็งๆหนาๆอย่างเงี้ยให้แนะนำว่าใช้งานร่วมกับน้ำจะยิ่งดีนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ ลองอีกแผ่นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นกระเบื้องที่ ไม่ได้หนามากนะครับ เกิดว่าใครเอาไปใช้งานแล้วมันเจาะไม่เข้าหรือว่าแบบ เจาะไม่ได้ครับแนะนำว่าใช้งานร่วมกับน้ำ เรียบร้อยประมาณนี้สำหรับในเรื่องของตัวดอกเจาะกระเบื้องเนาะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิวสำหรับการใช้ Impact Driver เจาะปูนเจาะกระเบื้องและก็เจาะเหล็กกันให้ชมกับดอกสว่านจาก ONISHI ญี่ปุ่นสำหรับใครที่สนใจ แล้วก็อยากจะมีไว้ใช้ร่วมกับไขควง Impact Driver ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ iTOOLMart ได้เลยสำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ